สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ สำหรับคลิปนี้จะนำความฝันในคืนวันโกนและวันพระมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ผู้ชายฝันเห็นชายมีอายุใส่ชุดขาว เขาถือกระดาษ A4 แล้วชูตัวเลขให้ท่านผู้ฝันเห็นคือหมายเลข 588 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถตัวเองหาย แล้วมีคนบอกว่าถ้าอยากจะได้คืน ให้เอาเงินมาคืนด้วย 9,000 บาทนะ หมายเลขทะเบียนที่ท่านฝันถึงคือ 286 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปงานเลี้ยง มีคนเยอะมาก มีของกินเยอะมากเลย ในฝันท่านได้จับสลากและได้หมายเลข 39 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ประเทศเพื่อนบ้านที่ออกหมายเลขในฝันคือ 838 878 ในฝันท่านยังได้นั่งและก็สั่งน้ำแดงมากินหนึ่งขวดอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงลักษณะฝันซ้อนฝัน ฝันว่าตัวเองนอนหลับแล้วมีคนมาเขียนตัวเลขอยู่บนเล็บ เขียนเป็นตัวเลขเด่น 7-4 และอีกแถวหนึ่ง 526 แถวข้างล่างที่เล็บเขียน 947 จากนั้นแล้วในฝันยังได้ยินเสียงเด็กตะโกน ลอตเตอรี่ออกแล้วนะ หมายเลข 526 ในฝันท่านมองที่เล็บตัวเองมีเลขนี้ด้วย แต่ว่าในฝันยังมีผู้หญิง 3-4 คนบอกว่าเลขออกตัวนี้นะ จริงๆ คือ 947 ในฝันท่านผู้ฝันก็มองที่เล็บตัวเองแล้วยังเห็นเป็นเลข 947 สีแดงที่เล็บอีกด้วย ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนยื่นกระดาษให้และบอกว่าอย่าซื้อตัวเลขนี้นะ ตัวเลขที่เขาบอกและท่านเห็นในกระดาษคือหมายเลข 717-797 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองขับรถเร็วแล้วแซงคันหน้าไป แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งกลับมีรถขับสวนมาทำให้ชนกัน ในฝันท่านผู้ฝันตกใจมากเลย เพราะว่าหักรถหลบไม่ทัน ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ 9165 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถฝ่าไฟแดงแล้วก็ชนคนอื่นเสียชีวิต ในฝันท่านร้องไห้และตกใจที่ขับรถชนคนเสียชีวิต ความจริงแล้วท่านผู้ฝันขับรถไม่เป็น ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ 4099 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าแบกโลงศพของคุณพ่อ จู่ๆ ศพก็ร่วงลงมา ศพของคุณพ่อร่วงเฉพาะศีรษะ ในฝันกลิ่นเหม็นมาก ท่านผู้ฝันได้จับศีรษะของคุณพ่อขึ้นไปวางไว้ที่โลงศพอีกครั้ง แต่แล้วจู่ๆ คุณพ่อกลับฟื้นขึ้นมา ในฝันท่านตกใจมากเลย ความจริงแล้วคุณพ่อของท่านยังสบายดี ท่านอายุ 66 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขสีแดง แต่เขาเขียนไม่เป็นตัวเลขติดกัน ตัวเลขที่เห็น 4 ตัวคือ 4.5.4.9 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าพี่ที่รู้จักเขาเสียชีวิต และในฝันท่านได้ยืนรดน้ำศพ แต่ว่าขณะที่จะรดเขากลับฟื้นขึ้นมา แล้วก็เสียชีวิตอีกรอบ ในฝันได้มีการเอาศพไปไว้ใต้ถุนบ้านนะ แล้วเอาไปทำพิธีที่ป่าช้าที่วัด ความจริงแล้วพี่เขายังสบายดี พี่เขาเกิดวันที่ 26 เดือน 5 พ.ศ. 2522 อายุ 44 ย่าง 45 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองเอามีดแทงผู้ชายเลือดไหล ในฝันท่านโมโห แล้วยังมาแทงเขาที่บ้านของตัวเองอีกด้วย บ้านเลขที่ในฝันคือ 108 ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ผู้ชายฝันว่ารถตัวเองพลิกคว่ำแล้วกลับมาเหมือนเดิม ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 8338 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนท่านผู้ชมบ้าง นางแมขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ